ก่อนที่จะไปฟังเสียงผู้กำกับกันนะครับ ไปฟังเสียงคนที่อ้างว่าขออนุญาตผู้กำกับแล้ว นะฮะไปฟังเสียง อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงผู้กำกับให้ฟัง
ขอจากใครหน่อย
ขอชั่วคราวครับชั่วคราว
ขอใคร
ขอผู้กำกับครับพี่กับที่วานอนครับ
ที่วานอนเหรอ
ครับก่อน
ชั่วคราว
ครับ
ขอจากรายงาน
ครับ
ขอจากรายงาน
ใช่
ครับผม ไม่เผยแพร่ครับ ครับไม่ได้เผยแพร่ครับ ที่
ใช่
ไม่ได้
ค่ะ ขบวน เขากะลาหาสติ๊ก
ขอบคุณช่องป้าบุหลันด้วยนะครับนะฮะที่ป้าบุหลันเอามาลงถือว่า เป็น หลักฐานที่ดี มากๆนะฮะ ได้ยินนะครับว่า ตำรวจถามว่าไฟไซเรน มีใบอนุญาตถูกต้องไหมขออนุญาตถูกต้องไหมนะครับ มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาบอกว่าขออนุญาตทั้งหมดแล้วนะฮะขออนุญาตทั้งหมดแล้วก่อนที่จะออกมา ขออนุญาตทั้งหมดแล้ว นะฮะแล้วก็ตำรวจก็ถามว่าขออนุญาตจากใครจากที่ไหน ผู้กำกับที่ไหนตำรวจก็ถามวานรนิวาสนะครับ ขออนุญาตจริงหรือไม่จริง ก่อนที่จะอีกนิดนึงนะครับกดไลค์ให้หน่อยเดี๋ยวเขายิงตอนนี้ช่องผมมันโดนยิงนะฮะผมรู้แล้วว่าช่องผมโดนยิงทีมงานหลังบ้านแจ้งมาอยู่ว่าตอนนี้กำลังมีคนก่อกวนนะครับเพราะว่า ผมไปทราบความจริงมานะฮะรู้ว่าผมไปหาความจริงมาได้ ผมเปิดให้ฟังแน่นอน นะครับผู้กำกับเขาบอกว่ายังไง ผมเปิดให้ฟังในไลฟ์นี้แน่นอน ทีนี้ครับผมอยากจะบอกนิดนึงว่าการที่ตำรวจจะอนุญาตให้รถประชาชนทั่วไปติดสัญญาณไซเรนได้ ต้องบอกเลยว่า ไม่สามารถทำได้ ไม่มีใครออกใบอนุญาตให้ แน่นอน แม้แต่รถตำรวจเอง รถส่วนตัวตำรวจนะครับ คุณรู้ไหม แม้แต่รถยนต์ส่วนตัวตำรวจที่ไม่ใช่ รถ ใช้ในภารกิจ ก็ไม่สามารถติดสัญญาณไซเรนได้นะครับคุณทราบกันหรือเปล่า แม้แต่คือรถยนต์ส่วนตัวตำรวจนะบอกให้ คือรถตำรวจรถห้องขังรถผู้กำกับรถร้อยเวรรถหัวหน้าสายตรวจนะฮะรถสวปรองปนะฮะ รถ สารวัตรสืบสวนต่างๆที่ใช้ในภารกิจใช้ในกิจการของตำรวจ เป็นรถทะเบียนตาโล่พวกนั้นติดได้อยู่แล้ว แล้วรถแม้แต่กระทั่งรถยนต์ส่วนตัวของตำรวจเช่นเอาไว้ให้เมียขับไปส่งลูก เอาไว้ให้ลูกขับไปโรงเรียนนะฮะรถของตำรวจรถยนต์ส่วนตัวเองก็ยังไม่สามารถที่จะติดสัญญาณไซเรนได้ แล้วนับภาษาอะไรกับรถของบุคคลเหล่านั้น วิเศษวิโสมาจากไหน อ้าง ว่ามีนายใหญ่ อ้างว่านาย ไม่อยากจะรบกวนนาย อ้างอย่างนู้นอ้างอย่างนี้อ้างอย่างนั้น พูดลอยๆพูดให้แล้วก็โอ้อวด ถ้าไม่โอ้อวดวันนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเดินกันแบบสงบเสงี่ยม นะฮะไม่ได้กลาง เดินไปด่าไปเดินไปไลฟ์สดไป เดินไปไลฟ์สดด่าคนนั้นด่าคนนี้ไปเดินไปไลฟ์สดด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นด่าคนนี้ไม่กลาง พูดง่ายๆคือไม่กวนส้นตีน เรื่องนี้จะไม่เกิด เพราะว่า เรื่องพวกนี้มันสามารถอารมณ์อร่วยกันได้เพราะว่าถามว่าไซเรนมันสำคัญไหม ในกิจกรรมเวลาเดินอยู่ริมถนนเนี่ย ไฟเลนสำคัญมากเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ไม่ให้เกิดขึ้นกับพวกเขา สำคัญมากๆนะครับถ้าไม่มีสัญญาณไซเรน10 ล้อ ชนมารถอื่นชนมา บนถนนหลวงรถวิ่งด้วยความเร็วถ้าไม่มีสัญญาณไซเรน มันก็อันตราย แต่ในเมื่อติดแล้วโอ้อวด นะฮะในเมื่อติดแล้วโอ้อวดกลาง ด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าไปทั่ว และที่สำคัญอ้างตำรวจว่าไปขออนุญาตผู้กำกับมาแล้ว ผมโทรศัพท์ไปหา พันตำรวจเอกพินิจ ผู้กำกับสภ.วานรนิวาส สอบถาม เรื่องที่มีกลุ่มของจำเลย เดินจาก นาดงดับ ติดสัญญาณไซเรนมีรถนำขบวนและมีปิดท้ายขบวน นะครับผมก็ได้ถามว่ามีการขออนุญาตเรื่องไฟเลนไหมมีการขออนุญาตเรื่องเรี่ยไรไหมเพราะเขาอ้างชื่อผู้กำกับสภ.วานรนิวาส พร้อมที่จะฟังเสียงผู้กำกับหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกด2กดไลค์ให้ด้วย พร้อมยัง พร้อมฟังเสียงผู้กำกับยัง ดูที่ว่าผู้กำกับจะพูดว่าไง ดูซิผู้กำกับจะพูดว่าไง ดูซิว่าผู้กำกับจะพูดว่าไง คนเก่าก็ไม่อนุญาตคนใหม่ก็ไม่ได้อนุญาตแล้วใครอะฮะ ผู้กำกับคนเก่าก็ไม่ได้อนุญาตผู้กำกับคนใหม่ ก็ไม่ได้อนุญาตแล้วไปขออนุญาตใคร ขออนุญาตใครพี่ อย่าหลอกประชาชนอย่าหลอก FC อีกเลย เดินไปแบบเงียบๆเถอะ เดินไปแบบสงบเสงี่ยม ไม่ต้องไปด่าทนายสมเกียรติไม่ต้องไปด่าคนนู้นคนนี้ ถ้ามีจิตใจที่อยากจะ ไปกราบพระธาตุพนมจริงๆ ใครจะด่าเราใครจะว่าเรา การทำบุญท่านบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามีมารผจญ มีเปรตสัมภเวสีถ้าท่านเป็นนักบุญกันจริง ท่านจะมาใส่ใจอะไรกับพวกผม ไปฟังเสียงผู้กำกับ นี่คือเสียงผู้กำกับของพันตำรวจเอกพินิจ ผู้กำกับสภ.วานรนิวาส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับพินิจครับ ผม
ครับ
นักข่าวจากเพจ The Hero นะครับท่านผู้กำกับครับ
นักข่าวครับได้ครับ
ครับท่านผู้กำกับพอดีจะเรียนสอบถามหน่อยครับพอดีมันมีคณะของนาย
ขอบคุณมาก มาว่ามา
ชัยพลนะครับ จำเลย
ใครนะ
คณะของนายชัยพลนะฮะลุงพลนะฮะ
ลุงพล
ครับ เขาทำกิจกรรมเดินแสวงบุญ ไปที่วัดพระธาตุพนมเดินจากวานรนิวาสไปที่พระธาตุพนมนะครับเป็นการเดินเท้าไปแต่ทีนี้มันมีการเอาสัญญาณไซเรนไปติดบนหลังคารถนำขบวนแล้วก็ปิดท้ายขบวนทีนี้เขาไปโดนตำรวจในพื้นที่ก่อนถึง นครพนมนะคะจับกุมเสร็จแล้วเขาอ้างว่าเขาขออนุญาตผู้กำกับแล้ว เรื่องนี้ผู้กำกับได้อนุญาตไปให้เขาหรือเปล่าฮะเรื่องสัญญาณไซเรนนะครับ
ไม่ได้อนุญาตนะผมเพิ่งย้ายมาวันที่1เนี่ยผมทุ่มกับคนใหม่
อืม
ไม่เคยอนุญาต
ไม่
อะไรเลยแต่มาเมื่อวานก็ไม่มี
ครับ ไม่ได้มีการขออนุ
แต่คนเก่าก็คงไม่อนุญาตหรอกคงไม่มีใครอนุญาตได้นะ
ฮะ
คงจะแอบอ้างหรือเปล่าไม่มีหรอกไม่มีใครอนุญาตให้ใช้ไปเดินได้หรอก
ครับ ครับเป็นการขอเรียรายบริจาคก็ไม่มีไปขอใช่ไหมครับ
นี่ก็ผิดกฎหมายอีกแล้วดูแล้ว
ครับแต่ยืนยันว่า ไม่ได้มีการอนุญาตให้ติดสัญญาณไฟเลนนะครับ
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคโอเคได้เห็นเขาอ้างว่าขออนุญาตผู้กำกับไว้แล้ววันนี้เขาโดนจับไปแล้วฮะโอเคได้ครับผมจะได้ลงข่าวตามนี้
ครับ อ๋อไม่มีครับไม่ได้อนุญาตเลยครับครับผมขอบคุณมาก
ได้ครับ